สวัสดีครับคุณผู้ชม เอาละครับสำหรับในคลิปนี้ผมก็มีข่าวสารเกี่ยวกับเกม พับจีโมบาย เอามาให้คุณผู้ชมดูนะ ไม่ว่าจะเป็นการอัปเดตของซีซั่นที่ สิบหก ที่กำลังจะมาถึงนี้ รวมไปถึงการอัปเดตแปลกๆใหม่ๆของ pubg mobile เซิร์ฟเวอร์ต่างประเทศนะครับ และนอกจากนั้นก็จะมีกิจกรรมเล็กๆน้อยๆที่น่าสนใจของเกม pubg mobile นะ โอเคเรามาดูกันนะครับว่าจะมีอะไรที่น่าสนใจบ้าง ไปดูเลยครับ สนับสนุนโดย Richman Shop เติมคุ้ม เติมไว ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นอกจากเติม ยู ซี ในราคาถูกแล้ว ทางร้านยังมีโปรโมชั่นในการเติม ยู ซี สุดคุ้มเยอะแยะมากมายเลยนะครับ อย่างเช่นตอนนี้ก็จะเป็นโปรไฟลุกนะครับ ที่นี่ครับเราจะได้รับ ยู ซี มากกว่าการเติมปกติเยอะเลยนะครับหากคุณผู้ชมสนใจสามารถติดต่อได้ทางเพจ Facebook Richman Shop หรือว่า LINE ID at Richman Shop ได้เลยนะครับ อย่างที่ทราบกันนะครับว่า pubg mobile ตอนนี้กำลังจะเข้าสู่ซีซั่นที่ สิบหก นะครับ ซึ่งซีซั่นนี้ก็จะมาพร้อมกับการอัปเดตครั้งใหญ่ นั่นก็คือเวอร์ชั่น หนึ่งจุดหนึ่งจุดศูนย์ นะครับ หลายๆคนน่าจะอยากรู้นะครับว่าการอัปเดตครั้งนี้เนี่ยจะมาวันไหนนะ นี่ครับมีการประกาศอย่างแน่นอนเลยนะครับว่าการอัปเดตในเวอร์ชัน หนึ่งจุดหนึ่งจุดศูนย์ นั้นจะมาในวันที่ สิบ พฤศจิกายนนี้นะครับ คุณผู้ชมก็อีกไม่กี่วันเท่านั้นนะครับ เราก็จะได้เล่นแล้วนะครับสำหรับ pubg mobile ในเวอร์ชันนี้นะ อ่าซึ่งแน่นอนครับว่าเวอร์ชันนี้ไคลแม็กซ์ของมันก็คือการที่เกม pubg mobile ได้ทำการจับมือกับเกม Metro ภาค Exodus นะครับคุณผู้ชม การจับมือครั้งนี้นะครับ มันก็จะทำให้ในซีซั่นที่ สิบหก นี้นะครับ มันจะมาในธีมของเกม Metro นั่นเองนะครับคุณผู้ชม มีหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่เกี่ยวกับเกม Metro เยอะแยะมากมายเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโหมดใหม่ที่เกี่ยวกับเกมนี้นะครับ อย่างเช่นโหมด Metro Royale ซึ่งโหมดนี้นะครับ มันจะมีรูปแบบการเล่นคล้ายๆกับเกม Metro เลยนะครับคุณผู้ชม ก็คือการที่เราต้องเอาชีวิตรอด จากโลกยุคหลังสงครามนิวเคลียร์นะครับคุณผู้ชม ซึ่งมันเลวร้ายมากๆนะครับ เราต้องต่อสู้กับสัตว์ประหลาดรวมไปถึงมนุษย์ด้วยกันเองนะครับคุณผู้ชม ซึ่งเป็นโหมดที่น่าสนใจแล้วก็สนุกใช้ได้เลยนะครับ โอเคครับ ถ้าคุณผู้ชมอยากทราบข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับ pubg mobile จับมือกับเกม Metro นะครับ ก็สามารถเข้ามาดูได้ที่เว็บไซต์นี้เลยนะครับ นี่ครับ เขาก็จะมีข้อมูลไม่ว่าจะเป็นเนื้อเรื่องของเกม Metro Royale หรือว่าคู่มือการเอาชีวิตรอดอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็สามารถเข้ามาดูกันได้ เขาก็จะมีประวัติ อย่างเช่นประวัติของอาวุธใหม่ ที่มีแค่ในโหมดนี้นะครับ เป็นปืนไทก้านะ หรือว่าจะเป็นนี่ครับ เป็นปีศาจหรือว่า monster อะไรพวกนี้นะครับ ซึ่งเขาก็จะมีข้อมูลอัปเดตเข้ามาเรื่อยๆนะครับ ยังไงคุณผู้ชมก็สามารถเข้ามาดูได้นะครับ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ของเว็บไซต์เอาไว้ใต้คลิปนะครับ อ่านอกจากนั้นนะครับคุณผู้ชม Royal Pass ในซีซั่นที่ สิบหก นี้ก็จะมาในธีมของเกม Metro Exodus นะครับคุณผู้ชม อ่า ซึ่งเป็นที่แน่นอนแล้วนะครับ ตอนนี้ก็มีโลโก้ของ Royal Pass ในซีซั่นที่ สิบหก หลุดมาให้เราดูกันแล้ว อ่า ซึ่ง รูปแบบของ skin ของเกม Metro เนี่ย เดี๋ยวผมจะให้คุณผู้ชมดูเป็นตัวอย่างนะครับ อ่า ก็จะเป็นชุดนี้นะครับคุณผู้ชม นี่ ชุดประมาณนี้เลย อ่านอกจากนั้นนะครับ ในเวอร์ชัน หนึ่งจุดหนึ่งจุดศูนย์ ก็จะมีการอัปเดตสิ่งที่น่าสนใจเข้ามาเยอะแยะมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ระบบการขว้างอาวุธระยะประชิดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกระทะ ชะแลง เราสามารถเก็บมาแล้วก็นำมาโยนใส่ศัตรูได้นะครับ ซึ่งระบบการโยนอาวุธนี้ มันก็จะมีปุ่มให้เราทำการกดสลับระหว่างการตีปกติ แล้วก็การโยนนะครับ รวมไปถึงเราสามารถเก็บอาวุธระยะประชิดไว้ในกระเป๋าได้มากกว่าหนึ่งชิ้นด้วยนะครับ คุณผู้ชม อ่า แล้วก็อย่างที่สองนะครับ นั่นก็คือ การเพิ่มเข้ามาของกับดักนะครับ เป็นกับดักลวดหนามที่ไว้ใช้ในการดักรถนั่นเองนะครับ คุณผู้ชม อ่า เวลารถขับผ่านเนี่ย รถที่โดนกับดักนี้เนี่ยจะไม่สามารถเคลื่อนที่ไปไหนได้เลยนะครับ เพราะว่ายางแตกหมดทั้งสี่ล้อนั่นเองนะครับ คุณผู้ชม โอ้โห เป็นกับดักที่ดีมากๆเลยนะครับเนี่ย อ่า นอกจากนั้นก็จะมีการเปลี่ยนแปลงของระเบิดควันนะครับ ที่เวอร์ชันนี้เนี่ยระเบิดควันนะครับ จะไม่มี cooldown อีกต่อไปเลยนะครับ นั่นก็คือเมื่อเราทำการโยนระเบิดควันแล้ว ควันมันก็จะขึ้นทันทีเลยนะครับ คุณผู้ชม ซึ่งบอกได้เลยว่ามันดีกว่าเดิมเยอะมากๆเลยนะครับ โอเค และนอกจากนั้นนะครับ ก็จะเป็นการตั้งค่านะครับ ที่ตอนนี้เราสามารถตั้งค่า gyroscope ได้สูงถึง สี่ร้อย แล้วนะครับ คุณผู้ชม โอ้โห หลังจากที่ก่อนหน้านี้เนี่ยเราปรับได้แค่ สามร้อย ใช่ไหม ตอนนี้เราปรับถึง สี่ร้อย ได้แล้วนะครับ ซึ่งโอ้โห มันไวมากเลยนะครับ คุณผู้ชม โอเคครับ คร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับการอัปเดตเวอร์ชัน หนึ่งจุดหนึ่งจุดศูนย์ นะครับ
Hi, we're Blackpink.
Blackpink.
Recently, we've been practicing P U B G Mobile to bring you to a different side of Blackpink playing games.
กำลังฝึกเล่นเหรอ อ๋อเห็นอีกด้านของ Blackpink ในการเล่น
Everyone is welcome to tune in to the game show with P U B G Mobile and its official Facebook and YouTube.
เกม เป็นเกม โชว์นะครับ ก็จะมีทั้ง ใน Facebook แล้ว
We have prepared special gifts for you, so hope you can come and share for us too.
ก็ใน YouTube
Let's join P U B G Mobile together. Please see you soon.
ก็เตรียมพบกันเร็วๆนี้นะครับสำหรับเกมโชว์ Fun Match Blackpink in Your Area ที่เหล่าสาวๆวง Blackpink เนี่ย เขาจะมาทำการเล่นเกม พับจีโมบาย ให้กับคุณผู้ชมได้ดูกันนะครับ สำหรับใครที่เป็นสาวก Blackpink นะครับ ห้ามพลาดเลยนะครับสำหรับกิจกรรมนี้นะ อ่ะก็เช่นเคยครับ มาในรูปแบบของกิจกรรมอีกแล้ว โอ้ยโดนแกงเต็มๆ ตอนแรกผมนึกว่ามันจะเป็น skin ซะอีกแต่ว่าไม่ใช่นะครับ ก็ไม่เป็นไรครับ ยังอีกยาวครับสำหรับการจับมือกับวง Blackpink นะครับ ไม่แน่ว่าในอนาคตเนี่ยอาจจะมีสิ่งที่น่าสนใจเกี่ยวกับ Blackpink มาเซอร์ไพรส์เราก็ได้นะครับคุณผู้ชม เอาละครับ คราวนี้เรามากันที่เกม pubg mobile ในเวอร์ชันจีนกันบ้างนะครับ ซึ่งตอนนี้ในเซิร์ฟ beta ของเขาเนี่ยได้ทำการอัปเดต นี่ครับคุณผู้ชม เป็นเครื่องร่อนนะ หรือว่า mortar glider นะครับ นี่ โอ้โห อีกไม่นานนี้นะครับ เกม พับจีโมบาย ของเราก็จะมีเครื่องร่อนแล้วนะครับ เราสามารถบินขึ้นไปบนอากาศได้อย่างนี้เลย โอ้โห <laughs> เรียกได้ว่าน่าสนใจมากๆเลยนะครับ คุณผู้ชมสำหรับเจ้าเครื่องร่อนนะ ซึ่งการที่เราจะบินเครื่องร่อนนี้ได้นะครับ เราก็ต้องหาถังน้ำมันนะครับ มาเติมน้ำมันให้กับเครื่องร่อนที่มันสุ่มเกิดตามจุดต่างๆนะครับ เมื่อเราทำการเติมน้ำมันเสร็จแล้ว เราก็ใช้เจ้าเครื่องร่อนนี้ได้เลยนะครับ โดยที่การร่อนของมันเนี่ยเราต้องทำการเคลื่อนที่ไปข้างหน้านะครับ สักประมาณหนึ่งนะครับ มันถึงจะ <laughs> ร่อนขึ้นไปบนท้องฟ้าได้นะครับ ก็ถือได้ว่ามันค่อนข้างที่จะร่อนยากเหมือนกันนะครับเนี่ย แล้วก็ความเร็วของมันก็ไม่ได้เร็วเท่าไหร่นะครับคุณผู้ชม มันจะดีแค่ตรงที่ว่ามันสามารถบินอยู่บนท้องฟ้าได้นะครับ มันก็จะทำให้การเคลื่อนที่เนี่ยมันก็จะสะดวกขึ้นนะครับ มันมีข้อเสียนะครับ ตรงที่ว่ามันระเบิดง่ายนะครับคุณผู้ชม คือถ้าโดนยิงเนี่ย บอกได้เลยว่าโอกาสระเบิดนี่สูงมากๆ ก็เป็นไงครับคุณผู้ชมสำหรับเครื่องร่อนน่าสนใจหรือเปล่ายังไงก็รอกันหน่อยนะครับ ตอนนี้เนี่ยเกม pubg mobile หรือว่าเกม For Peak ในเซิร์ฟเวอร์จีนเนี่ย เขายังเป็นตัว beta อยู่นะครับ แต่ว่าเขาก็นี่ครับ มีมาให้เราได้ทำการทดลองใช้แล้วนะครับ นี่ บินขึ้นท้องฟ้าอย่างนี้เลยฮะ เท่มากๆ แล้วก็ <laughs> มันสามารถนั่งได้สองคนนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเจ้าเครื่องร่อนในเกม pubg mobile นะครับ อ่าอีกอันนึงที่น่าสนใจก็จะเป็นการเพิ่มเข้ามาของ ระเบิด ซี โฟร์ นั่นเองนะครับคุณผู้ชม อ่าสำหรับเจ้าระเบิด ซี โฟร์ นี้บอกได้เลยว่ามันมีความรุนแรงมากๆเลยนะครับคุณผู้ชม แล้วก็เมื่อเราทำการขว้างไปแล้วเนี่ย มันจะติดตามวัตถุต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นประตูบ้าน กำแพง หรือว่ารถอะไรพวกนี้นะครับคุณผู้ชม โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับข่าวข่าวการอัปเดตของเกม pubg mobile ที่น่าสนใจนะครับ อ่าสำหรับในคลิปนี้ผม crkz tv ก็ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนยังไง ฝากกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ อ่าแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยล่ะ บ๊ายบายครับผม